โยก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกคนทุกทุกท่านกันด้วยนั่นเอง ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยเราก็กลับมาอยู่ในส่วนของเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Escape the Darkness กันอีกเช่นเคย เออ ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยเราก็ยังอยู่กับแฟนของเรากันอีกเช่นเคยนะทุกคน
อืมก็ใช่เลยค่ะคุณผู้ชม
อ่ะใช่แล้ว ก็คลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาทำการเล่นในส่วนของไอ้เจ้าตัว Survival คนนี้เลยนั่นเองนะ Survival สาย The Athlete นั่นเองเนาะหรือว่านักกีฬานั่นเองสายนักกีฬานั่นเองนะคะโอเคส่วน perk เดี๋ยวเอาไว้ค่อยอธิบายละกันเนาะเดี๋ยวเราเนี่ยจะลองเล่นให้ทุกคนได้เห็นดูอ่ากันก่อนเลยดีกว่านั่นเองว่าวิธีการเล่นในเจ้าตัวนี้เนี่ยมันเล่นยังไงนั่นเองเนาะ อืม โอเค Survival คนนี้น่าจะโดนฆาตกรคนนี้ไล่อยู่ อืมสำหรับในส่วนของไอ้เจ้าตัวนักกีฬาตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าเป็นทั้งสายช่วย แล้วก็สายจุกได้ดีมากเลยนั่นเองเนาะเออเพราะว่ามัน perk ของมันนี่ก็ถือว่าดีมากๆเลยทุกคน โอเคมาจังหวะนี้ก็ปั่นไฟรอเนาะ ชึบอ่า ประมาณนี้เลยทุกคนสำหรับไอ้เจ้าอ่าหน้าตานักกีฬาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนั่นเองมันจะมีขวดน้ำอยู่ตรงข้างๆด้วยนั่นเองมีสายสีฟ้าพาดเอวอยู่เนาะ โอเคฆาตกรมาไม่ต้องห่วงค่ะเพราะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยสามารถกด shift แล้วก็ sprint ได้เลยทำให้วิ่งเร็วขึ้นนั่นเองเป็นเวลาหกวินาทีนั่นเองเนาะที่เป็นหกวินาทีเพราะว่ามันเป็นขั้นที่สามนั่นเอง อืม โอเค ประมาณนี้เลย โอเคอ่าฆาตกรน่าจะไปเก็บคนนู้นงั้นเดี๋ยวเราก็ปั่นต่อ อ่ะประมาณนี้เลยเนาะอ่ะอันนี้จะเป็นในส่วนของ perk อันแรกที่เรารีวิวให้ดูนั่นเองนะคะ โอเค โอเค กระโดดเรียบร้อยฮะ เราต้องหนีจากไอ้เจ้าตัวฆาตกรตัวนี้ก่อน โอเค แล้วก็ <laughs> วนกลับมาปั่นเครื่องเดิมนะคะ โอเค กลับมาตรงนี้อีกแล้ว Oh my gosh อยู่ไหนนะ ฆาตกรน่าจะอยู่ข้างหน้าเรียบร้อยฮะ เห็นแล้ว โอเคทุกคนเครื่องเดิม เหมือนเดิมนะคะ โอเค โอเคเรียบร้อยเนาะมาเดี๋ยวดู quest ต่อไปดูซิ ถ้ามีเพื่อนเนี่ย อ่า โดนจับไปเนี่ย ก็เดี๋ยวเราช่วยได้เลยนั่นเองนะ เดี๋ยวเราจะให้ดูว่าไอ้เจ้า perk ที่สองเนี่ยมันทำงานยังไงนั่นเอง เออ โอเค บอกเลยว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยถ้าเล่นเป็นเนี่ยบอกเลยว่าปั่นสุดๆเลย แล้วก็ดีมาก เป็นแบบตัวสายช่วยที่ดีที่สุดเลยมั้ง น่าจะดีที่สุดเลยเนาะ เออ โอเค ไม่มั่นใจนะว่าคนที่เล่นบนมือถือเนี่ยจะต้องกดปุ่มอะไรบ้างนั่นเองนะคะ แต่ว่าไอ้เจ้ากด sprint นะหรือว่าวิ่งของไอ้เจ้าตัว The Athlete ตัวนี้เนี่ยคือกด shift นั่นเองเนาะ อ่ะแล้วก็ส่วน perk ช่วยเหลือเพื่อนอีกอันหนึ่งเนี่ยก็จะกด space bar นั่นเอง ประมาณนี้ เดี๋ยวเราก็เดี๋ยว เอา ฟิลไปใส่ก่อนนั่นเองนะคะ เหลือเวลาอีกประมาณหกนาทีน่าจะทันเนาะ เออ อยากรู้มากเลยอะว่าไอ้เจ้าฆาตกรไอ้เจ้า The Butcher มันไปเอา skin มาจากไหนนั่นเองนะ คือ skin บางตัวน่ะ คือบางคนเขาจะมี skin ของไอ้เจ้า The Butcher ด้วยนะ มันจะเป็นหัวเขียวๆนะทุกคนก็คืออยากรู้มากเหมือนกันว่าทำยังไงนั่นเอง โอเค เพื่อนมีที่ฮิวหรือเปล่า น่าจะมีเนาะ เพราะว่าเขาเป็น health นั่นเองงั้นเดี๋ยวเราไปหยิบฟิลมาใส่อีกอันนึงก่อนดีกว่า ชึบ ตอนนี้ cooldown ของเราก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ถ้าฆาตกรมาก็คือชิวๆมากฮะ ชิปเลยทุกคน เรียบร้อยฮะ ประมาณนี้ เออ ไม่ต้องกลัวเลยเล่นตัวนี้เนาะ คือแบบจุกได้แล้วก็ปั่นมากเลย โอเค ก็อยากรู้เหมือนกันว่าไอ้เจ้าสายนินจาเนี่ย เพราะว่ามันเป็นสายที่แบบว่าเนซุ่มอยู่แล้วเนาะ ถ้าเป็นนินจาเนี่ย เออ ก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นปั่นพอกับไอ้เจ้าตัวนี้หรือเปล่า เดี๋ยวเราเก็บของเก็บ gem ให้ครบก่อนเนาะ อืม โอเค เปิดหีบมาสองอัน เมื่อเราฟิวไปใส่ตรงไหนกันบ้างเนี่ย อยากรู้มากเลย โอเค เรียบร้อย quest ต่อไปน่าจะเป็นน้ำมันนะคะ เดี๋ยวไปหยิบถังน้ำมันตัวนู้นแล้วก็มาใส่ตรงนี้เลยนั่นเอง ไม่มีเพื่อนติดประตูเลยอ่ะทุกคน จริงๆ ไม่มีเพื่อนที่แบบอันนี้ประตูเลย โอเค มีใช่ไหม โอเค ตรงนี้เลยนั่นเองบ้านเดี๋ยวเราไปช่วยกันนั่นเองเนาะ วิธีการช่วยคือง่ายๆเลย เวลาเราอยู่ตรงหน้าประตูตรงนี้เนาะ เวลาเรากดตัว E มันต้องรอใช่ไหม แต่ว่าเราสามารถกด Space Bar แล้วก็ดึงมาได้เลยคุณผู้ชม ซึ่งถือว่าเป็น perk ที่ดีมากๆเลยนั่นเองนะคะ เวลาเจอสายฆาตกรสายเฝ้าเนี่ยก็ดึงประตูเรียบร้อยเลยทุกคน โอ้ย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  ประตูก่อนเปิดประตูก่อนเปิดประตูก่อนเปิดประตูก่อน อันนี้คือใช้ในส่วนของเจ้า Jock Strange ไม่ได้นะ อันนี้คือชื่อ perk เนาะ ยังสามารถเอ่อไม่สามารถใช้งานได้นั่นเอง เพราะว่ามันต้องรอ cooldown หนึ่งร้อยวินาทีเนาะ เดี๋ยว เดี๋ยวเพิ่งมาอะไรแถวนี้เลยเพื่อน เรียบร้อย มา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  เรียบร้อย โอเค ขอบใจ เพื่อนน่าจะไปช่วยใช่ไหม โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปฮิวตัวเองดีกว่า ก็แน่นอนนะทุกคนบอกแล้วนะว่าไอ้เจ้า perk heal ตัวเองนะ ก็คือใช้ได้กับทุกสายอาชีพเลยนั่นเองนะ เป็น perk ที่ถือว่าดีมาก ดีมากๆเลยนั่นเอง เป็น perk ที่ควรมีติดตัวไว้นั่นเองเนาะ โอเค อันนี้เหลือ quest ไอ้เจ้าถังน้ำมันยังใส่น้ำมันตรงนู้นอยู่ โอเค ตรงนี้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เดี๋ยวเราเอาน้ำมันมาใส่ตรงนี้ก็ได้ cooldown ยังไม่เสร็จเลยทุกคน ไอ้เจ้า perk ที่ดึงเพื่อนออกมาจากประตูได้เนี่ยยังไม่เสร็จ คือตรงหน้าประตูนะคุณผู้ชมจะยังไม่สามารถกดในส่วนของ Space Bar ได้นั่นเองนะ คือเราต้องกดตัว E ก่อนเนาะ มันถึงจะกดใช้ Space Bar ได้นั่นเองนะ สำหรับคนที่เล่นสายนักกีฬานั่นเอง โอเค เนี่ย ทุกคนต้องกดอย่างนี้ก่อนนะ อันนี้คือต้องรอให้มันเสร็จเรียบร้อย ไปเดี๋ยวเราไป อ่า ไปช่วย โอเค จู ชื่อต่อหน้าต่อตาเลยฮะ โอเค โอเค ตรงนี้เพื่อนเติมน้ำมันอยู่เหลือเวลาประมาณสามนาทีน่าจะทันอยู่นะ โอเคในตอนท้ายๆเนี่ยเดี๋ยวเราจะยอมโดนตีทุกคนเพราะว่าไอ้เจ้า perk นี้นะเป็น perk ที่สุดจ้าบจริงๆได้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 แต่เราต้องไปช่วยเพื่อนก่อน ไม่มั่นใจว่าจะเติมน้ำมันเสร็จก่อนไหมหรือว่าจะได้อ่าออกไปก่อนนั่นเองนะคะหรือว่าจะโดนตีก่อนอันนี้ก็ต้องมาดูกันอีกทีเนาะเพราะว่าไอ้เจ้า perk สุดท้ายในเวลาโจมตีเสร็จเนี่ยแล้วเปิดประตูเปิดออกเนี่ยก็ทำให้เราเนี่ยกลับมาเป็นสภาพเดิมเลยนั่นเอง โอเคเดี๋ยวไปช่วยเพื่อนก่อนดีกว่า อุ้ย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 ฆาตกรอยู่ตรงนี้คุณผู้ชม คิดยังไงกับการโอเคเพื่อนมาช่วยแล้วนะคะ นั้นเดี๋ยวเราจะยอมโดนตีดีกว่า เรียบร้อยขอบใจมาก อืม เราจะไม่ฮิวนะเราจะปล่อยไว้อย่างนี้แหละทุกคนทุกคนจะได้เห็นในส่วนของไอ้เจ้า perk ตัวนี้ทำงานยังไงด้วยนั่นเอง ไป ขอร้องอย่าให้เราโดนตีก็พอนะคะ โอเค กระโดด ขออนุญาตฮิวตัวเองก่อนอยู่ตรงนี้เลยโอ้โห อ่ะ ทุกคนดูนะ ประตูเปิดออกเรียบร้อยฮะนี่ฮิวตัวเองเสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยแถมวิ่งเร็วให้อีกต่างหากนั่นเองซึ่งถือว่าเป็น perk ที่โคตรเจ๋งเลยนะสำหรับไอ้เจ้า perk ตัวนี้นั่นเองนะคะคุณผู้ชมเห็นไหมมันต้องฮิวแล้ว กลับมาปกป้องเพื่อนได้เหมือนเดิม ชึบ อ่าสายจูที่แท้ true นะคะประมาณนี้เลยนะจะเป็น perk คร่าวๆของไอ้เจ้าตัวนักกีฬาตัวนี้เลยนั่นเองนะคะ โอเค เราก็สามารถกด shift ไปเลย sprint ไปนู่น ไวจัดจัด โอเค มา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  เรียบร้อยฮะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราพาไปดูในส่วนของไอ้เจ้า perk ตัวนี้แล้วกันว่ามันมีอะไรบ้างนั่นเองเนาะ อ่ะสำหรับไอ้เจ้า perk ของไอ้เจ้า The Athlete ตัวนี้ก็อ่ะให้ดูเป็นแบบคลาสสิกก่อนละกันเป็นแบบขั้นหนึ่งนั่นเอง Marathon Runner You can direct your energy into a burst of speed. While running, you can begin sprinting. A sprint lasts four seconds and has a cooldown of one hundred twenty seconds นั่นเอง ในขณะที่เราเนี่ยกำลังวิ่งอยู่นั่นเอง เราเนี่ยสามารถกดใช้ skill อันนี้ได้เนาะ Marathon Runner แล้วก็ถ้าเราเนี่ยทำการกดใช้ skill อันนี้แล้วโดยการกด shift บนคอมนะทุกคน เออก็จะทำการวิ่งเนี่ยเร็วขึ้นเป็นเวลา สี่ วินาที แล้วก็ cooldown นี้เนี่ยก็จะมีอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ วินาทีนั่นเองเนาะ อืม ต่อมาก็คือ perk นี้เลย Jog Strength Days in the past taught you how to use your strength นั่นเอง When rescuing a survivor, use this perk to instantly rescue them. This perk has a cooldown of one hundred fifty seconds นั่นเองนะ เมื่อทำการช่วยผู้รอดชีวิตเนาะ เวลาถูกขังนะ เมื่อผู้รอดชีวิตของเราถูกขังเนี่ย เราสามารถช่วยเหลือพวกเขาได้ทันที ความสามารถนี้เนี่ยจะมี cooldown อยู่ที่ หนึ่งร้อย ห้าหนึ่งอ่ะหนึ่งร้อยวินาทีนั่นเองนะคุณผู้ชม อันนี้จะเป็นขั้น สาม แต่ว่าถ้าเป็นขั้นหนึ่งเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ วินาทีนั่นเอง อ่ะ ประมาณนี้เลย แล้วก็ perk สุดท้ายคือ confidence boost เนาะ When safety is near, you gain a sudden burst of confidence, gain a health state and movement speed boost for three seconds when all objectives are complete นั่นเอง ก็เหมือนกับไอ้เจ้าเมื่อกี้เลยนั่นเอง อันนี้คือ perk ความมั่นใจเนาะ เราเนี่ยจะได้รับในส่วนของค่าเลือดเนี่ยที่เต็มแล้วก็มีในส่วนของการเคลื่อนที่ที่เร็วด้วย เป็นเวลา สาม วินาทีนั่นเองเราจะทำการ boost ให้เป็นเวลา สาม วินาที เมื่อทุกๆอย่างเนี่ยทำในส่วนของ objective เนี่ย complete หรือว่าเสร็จสิ้นหมดทุกอย่างแล้วนั่นเองจนประตูเปิดออกนั่นเองนะคุณผู้ชมประมาณนี้เลย อ่ะก็อันนี้จะเป็นในส่วนของ perk คร่าวๆของไอ้เจ้านักกีฬาตัวนี้เลยก็บอกเลยว่าเป็นสายที่ดีมากๆเลยเล่นแล้วยังติดเลยนะคุณผู้ชม เออเป็นสายที่จุกดีแล้วก็ช่วยเหลือเพื่อนได้ดีมากเลยนั่นเองนะคะ โอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนั่นเอง แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยก็ฝากกดติดตามช่องนี้ก็ใกล้จะสี่ร้อย subscribe แล้วก็ต้องขอบคุณทุกๆคนมากเลยนั่นเองนะคุณผู้ชมสำหรับคลิปหน้าเนี่ยอาก็เดี๋ยวทำการซื้อในส่วนของเจ้าคลาส The Ninja นั่นเองขอทำการเก็บ gems ก่อนเนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาทุกคนไปก่อน เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ